โอเคครับ ก็กราบสวัสดี ทุกคนที่เข้ามาดูใหม่ทุกท่านนะครับ และวันนี้ผมก็จะมา ซึ่งก็นะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ มันก็คือ ปืนอะไรผมไม่รู้ <laughs> คือผมไม่รู้จริงนะครับทุกคนก็ไม่ต้องว่าผมนะ ผมไม่รู้จริงชื่อปืนนะ ซึ่งว่าผมได้มาจากไหนครับ ผมก็ได้มาจากอีเวนต์นะครับ เอ่อ อีเวนต์เขาเรียกว่าอีเวนต์ไออันเนี้ย ล่าไอเทมอะไรเนี่ยนะครับ ซึ่งใครอยากเล่นก็สามารถไปเล่นได้นะครับ ก็ระยะเวลาก็กิจตั้งแต่วันที่ ระยะเวลาของกิจกรรมนี้ก็ ตั้งแต่วันที่ ที่ <laughs> อะไรตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ก็ใครที่ไม่เล่นก็อย่าลืมไปเล่นนะครับ โอเคได้นะครับ ทุกคนก็นะครับ แล้วก็ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะฮะ ก็ มีกิจกรรมอะไรอัปเดตเล็กน้อยไหมเออเราก็มาดูกันใช่ว่ามีกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ก็ ใครที่อยากดูกิจกรรมใหม่ก็สามารถเข้าไปแบบตรงเข้าไปเก็บตรงได้เลยครับ ก็ให้เข้าไปที่แนะนำนะครับ แล้วก็เมื่อกี้คนกดเมื่อกี้ แล้วก็เรามาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่ไหมโอ้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ไม่มีอะไรเลย <laughs> มีแต่การล็อกอิน ก็นะครับ ก็ไม่มีอะไรไปก็มีกิจกรรมเล็กน้อย เล็กๆเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ ก็กิจกรรมอีเวนต์ประจำเนี่ยนะครับ ก็แค่เล่นตามโหมดนะ ยิ่งอยากได้ก็ต้องเล่นตามโหมดนะครับทุกคน ยิ่งเล่นมากก็ยังมีคะแนนส่วนลดมากนะครับ ตามในของพี่เขาเลยครับ ยิ่งเล่นก็ยิ่งได้ครับ คือยิ่งเล่นโหมดไหนมันจะไปเพิ่ม skill ครับ เพิ่ม skill ได้ มันจะไปโปรของรางวัลนะครับ ก็ของรางวัลก่อน ตาม step เลยนะครับ ก็ยิ่งใช้แบบ เรียกว่านะ ยิ่งมือยิ่งมากอ่ะเขาเรียกว่า ยิ่งเล่นมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ ก็ยิ่งเล่น เอาไป up skill ได้นะครับ ก็เนี่ยเป็นภารกิจเลย ใช้เลยนะครับ นี่ชาร์จแบตเต็มก็ได้ของรางวัลเนี่ยแต่ใครใครอยากได้เพิ่มมาก็สามารถสุ่มคลังแสงได้นะครับ คลังแสงของไอ้นี่นะ M เอ็ม เก้าห้า นี่เอ่ออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นปืนผมไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวอะไรกับกิจกรรมผมเลย นะเจครับ ผมเรียกว่าเจก็แล้วกัน นี่นะครับ ก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับทุกคน เนี่ย ไปสุ่มได้เลย ไปสุ่มได้เลย โอเค ก็ คือยิ่งสุ่มตามกำหนดเขาบอกว่า เขาให้เราสุ่มเท่าไหร่ครับ เราก็ไปสุ่มตามที่เขาว่าเลยครับ เขาบอกว่าถ้าเรา คือถ้าเราได้ของที่เขาจำนวนว่า มันก็จะยิ่งเพิ่มสกุล <laughs> อะไรวะ เพิ่มคะแนนของกิจกรรมนะครับ มันจะเช่นคุณไปลงโหมด เอ็ม พี สักห้าสิบใช่ปะหนึ่งแมตช์มันจะได้น้อยๆครับ แล้วถ้าสุ่มได้ปืนไอ้พวกนี้ก็จะได้เพิ่มอีกนี่นะครับ เยอะมาก คือแบบท่านเอ้ย นี่นะครับ คือสมมติว่าผมสุ่มได้ใช่ไหมผมไปลองเล่นกิจกรรมว่าเนี่ยครับโหมด เอ็ม พี นะ แล้วก็เข้าไปที่นี่นะครับ มันก็จะเพิ่มให้คุณอีก หนึ่งเท่าตัวนะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ ก็สุ่มซื้อเพิ่มเติมได้ กิจกรรมนี้ก็อยู่ถึงวันที่กิจกรรมหมายถึงอีเวนต์อะ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใช่ใช่เออ ยี่สิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะครับ ก็ใกล้ประมาณแปดเดือนก็สิ้นเดือน ก็คลังแสงก็อยู่ได้ถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ใช่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ก็ไม่มีอย่างอื่นนะครับ ก็เอาไว้อย่างอื่นก็เอาไว้ที่หลังแล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรอัปเดตมากมายครับ ก็มีแค่ กระจกกระจากกระจากกระจากกระจกกระจกกระจก ครับ ก็น้อยๆนะครับ อ๋อ แล้วก็ไม่มีกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมที่มีชื่อว่ากับ Sunday อะไรเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่รู้ชื่อ ใครอยากเข้าก็ให้ทุกคนไปคิดว่าซันนะเนี่ย มันก็จะเป็นการลดส่วนลดนะครับ เนี่ยแต่ก่อนมันมีเยอะอยู่นะ แต่ว่ามัน ที่ว่าไปตามฤดูกาลผมก็ไม่ค่อยสนใจอะไรพวกนี้ ก็ผมมีหมดแล้วอ่ะ เออ ไม่ใช่ บางอย่างผมก็มี บางอย่างผมก็ไม่มี ผมไม่เอา นิสัยไม่เอาก็มีนะ ก็โอเคครับ เข้า อยากเข้าประเด็นเราละ เออ สิบยี่สิบ โอเคครับ อันนั้นมาประเด็นเอาแล้ว คือ ทุกคนเห็นปืนที่ผมถือแล้ว อ่า นี่คือปืน เจ้าเพชฌฆาตเลยครับ ใช่ครับ มันสกินปืนครับ ตอนแรกมันเป็นกล่องครับ มันเป็นกล่องสุ่มของเจ้าเพชฌฆาตอะไรเนี่ยนะครับ ก็ คือครับ ใน Garena ก็เป็นอย่างนี้นะครับ มันก็ชอบเอามามีอีเวนต์เนี่ยนะครับ มันมาโกหกกันนะครับ ซึ่งใครอยากได้ก็เข้าไปได้นะครับ มันก็จะมีปืนมากมายที่มันมันอยู่ในคลังแสงอยู่แล้วครับ ผมขอเรียกว่า เอ่อ กล่องเพชฌฆาตก็แล้วกันนะครับ กล่องมันชื่อว่าเพชฌฆาตจริงนะ ก็ คือเขาก็มาทำอย่างนี้นะครับ มาขายเรานะครับ สุ่มได้สุ่มเอานะครับ ใครอยากได้ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่คำว่ากิจกรรมก็ได้นะครับ หรือว่าเข้าไปที่เนี่ย หน้ากุญแจอะไรก็ก็ไปตกลงเลยนะครับ ใครอยากได้ สิ่งที่จะบอกเข้าไปที่กิจกรรม ได้ทุกคนก็ว่า แนะนำนะครับ เนี่ยมันจะมีรูปตัวของ เอ่อนายพลอยู่นะครับ ก็เข้าไปที่กิจกรรมแล้วก็เขาว่าเนี่ย ไม่ได้เขียนว่าลากกุญแจแลกไอเทมหรือว่าแบบ คือรอบนี้เป็นมาในกิจกรรมลากกุญแจแลกไอเทมเว้ย ก็เข้าไปเลยนะครับ ก็มันก็มี ไอ ซี อาร์ วัน ก็ประเภทที่ผมเรียกปุ๊บ <laughs> ตัวละคร แล้วก็มี พี แอล คิว สามสาม นะครับ ก็เป็นชื่อ skin เดียวกันนะครับ skin เดียวกัน ก็มี R P R E นะครับ เพชฌฆาต แล้วก็อะไรเนี่ยว่า PHARAOH PHARAOH เออ PHARAOH เพชฌฆาตเลยนะครับ เออ ผมเพิ่งรู้ชื่อนะครับ ให้เขาทุกคนเข้าไปที่เลยใครอยากสุ่มก็สุ่มเลยนะครับ ก็คือผมสุ่มเล่นๆเว้ย อันนี้สิ่งที่ผมไม่ไม่มาทำคลิปเนื่องจากอะไรรู้ป่ะ คือผมสุ่มเล่นๆเว้ย ผมไม่คิดว่าจะได้นะ ใช่ มันก็ได้จริงๆนะครับ <laughs> คือผมคิดว่ามันจะได้พวกที่นี่พวกนี้นะ ผมสุ่มไปสองรอบนะครับ ตอนแรกคือผมไม่อยากได้ปืนนี้นะครับ แต่ว่ามันการันตีอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ไอ้พวกเนี้ยกิจกรรมลากกุญแจไอเทมมันมารอบนี้นะครับกลับมาตรงนี้กล่องนี้ไปเจอขาเนี่ย คือมันลดราคาเหมือนลดราคาเว้ย ก็ถ้าไปซื้อกล่องปกติก็ห้าร้อย ซี พี หกร้อยแล้วมั้งครับกล่องกดครั้งเดียวแต่รอบนี้ไม่ครับ คือมันมาลดราคาเว้ยเหมือนลดราคาจริงนะครับ ก็สามารถสุ่มได้นะครับก็เริ่มต้นที่ยี่สิบปะ ยี่สิบหกสิบประมาณนี้ก็สุ่มได้สุ่มสองครั้งสามครั้งนะครับได้ครับทัวร์การันตีมันมีกุญแจนะครับ ซึ่งถามว่าอยากได้แบบนี้ยังไงพี่ ก็เอากุญแจนะครับ กุญแจนะครับ นี่กุญแจมันไปปลดล็อกพวกนี้นะครับถามว่ายังไง ผมขอแนะนำถ้าอยากได้แบบฟรีได้การันตีไปได้นะครับ จุดนี้ก็ได้อะ แนะนำหกช่องครับหกช่อง หกช่องครับ <laughs> ก็กดอ่าที่ว่าหกช่องนะครับ ก็กดปั๊บมันก็จะรันให้นะครับคุณมันเอากุญแจไปปลดล็อกพวกนี้นะแต่ว่ามันอยู่ที่ดวงนะไม่ใช่เพราะว่าตกปั๊บจะได้สิ่งที่เราต้องการมันอยู่ที่ดวงนะครับซึ่งผมก็ไม่ต้องการมันแต่ว่าผมได้นะครับ ก็ ทำใจ <laughs> โอเคครับก็ นะครับมันก็มีประมาณนี้ก็จะมีกุญแจอะไรก็แล้วก็มีท่าทางอ่าอ่าอ่าเออแล้วไอ้พวกนี้ครับมันก็ได้นะครับมันก็ได้มีโอกาสได้ซ้ำนะครับก็นะครับพอถ้ามันได้ซ้ำมันก็จะตีอีกอย่างนะครับแต่ว่าผมก็ได้ท่าทางแล้วนะครับ ไอ้ของพวกนี้มันได้ซ้ำนะครับแต่ไอ้พวกเนี้ยไม่ได้ซ้ำแน่นอนคือรับรับรับเลยให้ได้ปลดล็อกนะครับ เรามาดูกันซิว่า กิจกรรมมันเล่นยังไงครับเผื่อใครไม่รู้ใครไม่รู้ก็สามารถคำว่าเกี่ยวข้องได้นะครับ คือสาธิตอ่ะ กิจกรรมมัน กิจกรรมมันก็อยู่ถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็อย่างที่ว่ายี่สิบสี่มกรานะครับก็อย่างที่ผมว่านะครับ เปิดช่องอะไรเนี่ยก็ใครจะไม่รู้ก็อ่านได้นะครับเผื่อผมอาจจะพูดไม่เข้าใจนะครับ หรือใครที่แบบพี่ขี้เกียจอ่านหนังสือก็คำว่าสาธิตการเล่นผมเขาเรียกว่าครู เออไม่รู้ว่าใครจะมาดูนะครับเออ ไม่รู้ว่าเป็นน้องพี่ใครจะไม่รู้ผมเขาเรียกว่า ผมก็แล้วกันนะครับผมก็แล้วกันนะครับ ใครที่อยากรู้สามารถไปดูได้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย สาธิตการเล่นนะครับไปดูได้เล่นยังไงนะครับ ซึ่งถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับ คุ้มอยู่แล้ว คือมันแบบการันตีอยู่แล้วอ่ะมัน เหมือนอ่ะกดเล่นอ่ะอ่ะกดธรรมดานะครับ มันกดธรรมดาเลยลดราคากล่องสุ่มนะครับก็สามารถไปเล่นได้นะครับ โอเคก็ไม่ต้องสนใจมากก็จะลืมไปเล่นกันนะครับ พลาดแล้วพลาดเลยนะ กลับไปยากครับคือไม่ได้นะรอบต่อไปก็อาจจะเป็นกิจกรรมหนึ่งรอบต่อไปอาจจะเป็น อีเวนต์หนึ่งรอบต่อไปก็จะเป็นกล่องสุ่มผมก็ไม่รู้ ก็ครับโอเคก็ เล่นให้ทุกคนได้ดูเว้ยนะครับ ผมจะมาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูนะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ก็สามารถไปเล่นอ่ะเอาง่ายว่าลองเล่นนะครับ ครับ เอ่อ ในรอบนี้ ขณะนี้ผมก็เข้าเกมแล้ว ผมเล่นเป็นโหมดยึดจุดนะครับ คือมันไม่เกี่ยวอะไรกับความแข็งแกร่งแล้ว ผมแค่มาเล่นยึดจุดนะครับ เล่นเล่นหัว โอเค ถ้าผมไม่เล่นฟิกเล่น <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ย มันจะไม่ มันจะไม่ จะไม่ เอ้ย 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 เชเวฟ เชเวฟ อ่า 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 เอา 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 โอ้ตาย ตาย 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 อะไรวะ โอ้ย มีเรื่องอยากมีเรื่องครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ จุดจุดจุดเฮ้ย เล่นจนจะลืมจุดจุดอยู่แล้วเนี่ย ตาย ว่าแหละ จัดไปวัยรุ่น จะเล่นเพลินหลาย เล่นเพลินไปเล่นเพลินลืมยึดจุดอีกซะแล้ววะ พี่ยึดจุดหน่อยพี่ เอ้ยอย่างนั้นนะครับ อย่าเล่นเพลินอย่าเล่นเพลินพี่ มันนับถอยหลังด้วยวะ เฮ้ยลืมไปทุกคนผมลืมไปว่าด่านนี้มันนับถอยหลังเว้ย ยึดจุดพี่ยึดจุด เอาละไปละ โชว์ท่าแบบโชว์โชว์ท่าโชว์โชว์ท่า โชว์ท่านี่ การโชว์ท่า จบแล้ว โอ้ย โอ้ย ตายตอนจบ โอเคครับ ใครที่ผมก็ไปแล้วนะครับ ใครที่ชอบความรู้แบบมีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ใครที่อยากติดตาม live stream ของผมใหม่ๆก็ ช่องทางอื่นการติดตามก็สามารถไปติดตามได้ล่างเลยครับ นะครับ ก็ผมก็ไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย ท้ายล่างมันจะมีไอ้เพจที่ผม stream แล้วก็มีเพจอื่นๆนะครับ แล้วก็ใครอยากติดตาม ทั้งหมดก็สามารถไปติดตามมา follow ทางล่างไปไปติดตามให้ผมด้วยนะครับขอร้องแล้ว ผมก็ไปละ บ๊ายบาย